ศรัทธาวาจาสิทธิ์ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านค่ะ จากคำบอกเล่าของอาจารย์เภา สกุลตสุด ท่านฟังเรื่องราวนี้ต่อมาจากอาจารย์รอดสุขเจริญทรัพย์ สำหรับท่านอาจารย์รอดผู้นี้ เดิมทีเคยบวชเป็นพระภิกษุ เป็นศิษย์ของอาจารย์คม กับหลวงพ่อคงบางกระพร้อม และเรียนวิชาจากพระอาจารย์อีกหลายรูป ชอบศึกษาทางไสยเวทมาตั้งแต่เข้าสู่วัยหนุ่ม ภายหลังลาสิกขาเป็นอาจารย์ฆราวาสผู้เข้มขลัง ท่านอาจารย์รอด เล่าเรื่องราวสมัยเดินธุดงค์ร่วมกับคณะ ไปกับพระอาจารย์ของท่าน มีหลวงพ่อทองสุข วัดตนุดหลวง หลวงพ่อรุ่ง วัดท่ากระบือ หลวงพ่อเชย วัดท่าควาย หลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ชิมพลี และท่านก็เป็นหนึ่งในนั้น ที่สมัยหนุ่ม เคยศึกษาวิชากับหลวงพ่อรุ่ง ยังมีพระที่ติดตามไปด้วย สองถึงสาม รูป คราวนั้นธุดงค์ไปทางป่าเมืองกาญจนบุรี เทือกเขาตะนาวศรี เขตรอยต่อประเทศเพื่อนบ้าน เวลานั้น ป่ายังอุดมสมบูรณ์มีสิงสาราสัตว์มากมาย รวมทั้งสิ่งลี้ลับอาถรรพ์ต่างๆ ที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ในเวลานั้นอาจารย์รอดท่านก็เป็นหนึ่งในภิกษุที่ร่วมเดินทางไปด้วยกัน ท่านเล่าว่าวันหนึ่ง เดินทางกันมาจนเหนื่อยอ่อน ตัดสินใจปักกลดที่เชิงเขาแห่งหนึ่ง ด้วยเป็นเวลาที่เย็นมากแล้ว ใกล้พลบค่ำ บังเอิญมีชาวบ้านป่า เดินผ่านมาเห็นคณะพระปักกลด ได้แวะเข้ามานมัสการ พร้อมทั้งพูดด้วยความห่วงใยว่า ในพื้นที่แถบนี้ระยะที่ผ่านมามีเสือใหญ่ตัวหนึ่ง ออกอาละวาดทำร้ายผู้คน พอค่ำลง ชาวบ้านจะไม่เดินทางไปไหนในช่วงนี้ ด้วยเกรงว่าเสือตัวนั้นจะทำร้ายเอา คณะพระธุดงค์เมื่อรับฟังแล้ว ก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะเมื่ออธิษฐานปักกลดแล้ว จะไม่ถอนกลดนี้เด็ดขาดไม่ว่าอย่างไรก็ตาม เมื่อทราบดังนี้ พระทุกรูปต่างแยกย้ายกันทำกิจต่างๆ ของตน แยกย้ายกันสรงน้ำ แล้วก็พักต้มน้ำทำกิจกรรมต่างๆ พระอาจารย์หลายรูปทำวิชาอาถรรพ์กันตัวตามถนัด พระอาจารย์บางรูป เสกหินเสกดินไว้ตามทิศต่างๆ เพื่อกันภัย บางก็เสกฝุ่นดินทรายหว่านล้อมรอบกฎ เป็นกำแพงกั้นกันภัย บางรูป เสกคาถากำแพงแก้ว แล้วขีดลงบนพื้นธรณีเป็นอาณาเขต รวมถึงตัวอาจารย์รอดกับหลวงปู่โต๊ะ พระหนุ่มที่ต่างป้องกันตัวด้วยอาคม มีเพียงหลวงพ่อรุ่งพระชลาร่างเล็กรูปเดียวที่ไม่เสกกันตัวใดๆเลยเห็นแค่ท่านสรงน้ำล้างมือล้างเนื้อล้างตัวแล้วก็นั่งเงียบ มองเห็นแค่ท่านหยิบด้ามกลดของท่านมาแล้วก็พูดบ่นพึมพำพอจับใจความได้ว่ามึงมาเมื่อไรได้เจอดีกับกูพอค่ำลงก็ต่างเข้ากลดสวดมนต์ภาวนากันตามสมควรแล้วตกดึกก็ส่งเสียงบอกให้กันรู้บอกให้กันระวังตัวบอกให้มีสติหากเห็นอะไรได้ยินอะไรให้ภาวนา นึกเอาพุทธคุณเป็นที่พึ่งอย่าออกจากกลดเด็ดขาดพอตกดึกน้ำค้างลงเสียงน้ำค้างหยดลงบนหลังคากลดเปาะแปะเปาะแปะเสียงรีดริ่งเรไรกลางไพร ร้องกันระงมแล้วจู่ๆเสียงเหล่านั้นก็เงียบลงเงียบสนิทลงพร้อมกันสภาวะแวดล้อมรอบคณะพระธุดงค์เวลานี้เงียบสนิทแล้วจู่ๆได้ยินเสียงเหยียบย่ำใบไม้แห้งดังกรอบแกรบกรอบแกรบเข้ามาใกล้เสียงนั้นทำให้พระทุกองค์ระวังตัวได้ยินเสียงพระท่านกระแอมขึ้นเบาๆคล้ายเตือนให้ระวังตัวในความมืดนั้นยังพอเห็นได้จากแสงจันทร์ที่ส่องแสงลงมาในแนวไพรและเห็นเป็นเสือตัวใหญ่ขนาดเท่าลูกม้าเงาของมันทำให้รู้ว่า มันคือเสือลายพลาดกรขนาดใหญ่ราวหกศอก เสือมันเดินวนไปตามกลดต่างๆแต่ไม่อาจเข้าไปรบกวนพระท่านได้เลย มันเดินไปหาหลวงพ่อทองสุขวนมาเกือบครบทุกกลดแล้วเดินไปกลดที่อยู่ห่างจากคณะที่สุดคือกลดของหลวงพ่อรุ่งจอมอาคมเสือมันคงไม่รู้ว่า หลวงพ่อรุ่งนั้น ท่านตั้งท่าคอยอยู่นานแล้วเพราะว่าเมื่อเสือมันเดินเข้าไปหยุดยืนตรงหน้ากลดหลวงพ่อรุ่งท่านก็เปิดกลดออกมาทันที แล้วหวดด้ามกลดลงที่กลางกระบาลเสือเต็มแรงเสียงดังฟังชัดในความเงียบเสือตะโกนร้องสุดเสียงแล้วกระโจนหนีด้วยความตกใจสุดขีดหนีหายไปในความมืดทันทีเมื่อเสือกระโดดออกไปแล้วหลวงพ่อรุ่งได้ถือด้ามกลดแล้วเดินตามเพื่อให้แน่ใจว่า เสือมันจะไม่กลับมาทำร้ายท่านร้องท้าทายด่าทอเสืออยู่นานแล้วท่านก็กลับเข้ากลดเงียบทำภาวนา จนเช้าตรู่ ชาวบ้านรีบนำภัตตาหารมาถวายด้วยความเป็นห่วงเกรงว่าพระจะกลายเป็นเหยื่อเสือไปเสียแล้วเมื่อเห็นพระท่านอยู่ดีก็โล่งใจ พอสายหน่อยมีชาวบ้านอีกกลุ่มเดินมาแจ้งว่าที่บนเขามีพระธุดงค์อีกรูปท่านน่าจะมาจำพรรษาอยู่ในถ้ำระยะหนึ่งแล้วเมื่อเช้าชาวบ้านนำภัตตาหารไปถวายท่าน เห็นท่านนอนป่วยร้องครวญครางหน้าตาปูดบวมพูดจาพอจับใจความได้ว่าให้มาตามพระไปช่วยรักษาพระทุกรูปจึงหันมองหน้ากันแล้วชี้ไปที่หลวงพ่อรุ่งว่าต้องถามพระรูปนั้นหลวงพ่อรุ่งท่านนั่งเงียบแล้วก็บอกว่าถ้าจะให้ช่วยก็ให้พาตัวลงมาเพราะท่านไม่ขึ้นไปแน่นอนชาวบ้านจึงพาพระธุดงค์รูปนั้นลงมาจากเขาหามกันมา พอหลวงพ่อรุ่งเห็นท่านก็นั่งหันข้างแบบไม่สนใจแล้วก็ถามพระรูปนั้นว่าไปทำอะไรมาถึงเป็นแบบนี้พระธุดงค์รูปนั้นเมื่อได้ฟังก็เงียบไม่ตอบได้แต่ส่งเสียงครวญครางในลำคอน้ำตาไหลด้วยความเจ็บปวด หลวงพ่อรุ่งท่านเห็นว่าพระรูปนั้นไม่ตอบท่านก็ว่าถ้าไม่ตอบมึงก็ตายไปเถอะ ไม่ต้องตอบกูก็ไม่ช่วย พระนั้นยกมือไหว้ท่านทำท่าทางขอขมาหลวงพ่อรุ่งท่านรู้ว่าพระรูปนี้ทำอะไรมาท่านจึงกล่าวขึ้นว่าเป็นพระวิชาดีๆมีมากมายไม่เรียนไปเรียนวิชาชั่วๆทำบาปทำกรรมเป็นบาปอกุศลตายลงเมื่อไหร่ก็ตกนรกหมกไหมไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด เมื่อคืนนั้นมึงใช่ไหมที่ลงมาให้กูตีน่ะ หากมึงไม่เลิกเสียกูก็ปล่อยให้มึงตายตกไปตามกรรมหากมึงรับปากว่ามึงจะเลิกกูถึงจะช่วยมึงพระรูปนั้นฟังแล้วก็เงียบทำท่าอึดอัดอยู่นานพอเข้าใจว่าคงทรมานเพราะหน้าตาบวมขึ้นเรื่อยๆเหมือนกับศพขึ้นอืดพอทนไม่ไหวก็หันมาทำหน้าพยักส่งสัญญาณว่าตนยอมแล้ว พอเห็นดังนั้นพระที่นั่งเฝ้าอยู่ก็ร้องบอกหลวงพ่อรุ่งท่านเดินมายืนดูแล้วบ่นพึมพำ ไม่เห็นว่าท่านท่องคาถาอะไรหลวงพ่อรุ่งท่านยกฝ่าเท้าลูบไปที่หน้าพระที่นอนหน้าบวมอยู่ครู่เดียวหน้าพระก็ค่อยๆยุบลงและหายเป็นปกติเหมือนไม่ได้ป่วยไม่ได้เจ็บมาก่อนพระนั้นลุกขึ้นมาได้ก็กราบลงที่เท้าหลวงพ่อรุ่งท่านก็ยืนมองไม่พูดอะไรแล้วหันหลังกลับเข้ากรด รุ่งขึ้นชาวบ้านมาแจ้งว่าพระรูปนั้นจากถ้ำไปแล้วและพึงทราบว่าพระที่มาอยู่ในถ้ำนั้นที่แท้เรียนวิชาเสือสมิงมาจากวันที่พระรูปนี้มาอยู่ก็เห็นมีเสือใหญ่มารบกวนชาวบ้านและสัตว์เลี้ยงแต่เสือสมิงดันดวงไม่ดีที่มาเจอหลวงพ่อรุ่งจึงโดนท่านต้อนรับด้วยด้ามกลดไปโดนท่านล้างอาคมด้วยฝ่าเท้าเข้าไปของที่เรียนมาทั้งหมดจึงเสื่อมลงทันทีเรียกได้ว่าอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือเป็นที่เลื่องลือไปไกลจนทำให้ชาวบ้านศรัทธาเลื่อมใสและพวกท่านก็ออกเดินธุดงค์ต่อว่าด้วยเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อภิญญา ของเกจิดังแห่งเมืองไทยนั้นมีมากมายหลายอย่าง ดังที่พวกท่าน ได้รับรู้ได้รับชมรับฟังตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแต่น้อยนักที่เกจิอาจารย์จะเก่งเรื่องการต่อชีวิตให้ผู้อื่นส่วนมากก็จะเป็นการแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์และสำหรับการต่อชีวิตให้ผู้อื่นนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือ คือการต่อชีวิตให้แม่ เพื่อให้มารดาซึ่งป่วยหนักเป็นโรคมะเร็งและกำลังจะเสียชีวิตได้เห็นชายผ้าเหลืองตั้งแต่วันแรกที่อาจารย์อุเทนสิริสาโรได้อุปสมบทที่วัดท่ากระบือคำเล่าหรือเรื่องอภินิหารความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อรุ่งนั้น ได้ซึมซับเข้ามาในจิตใจของท่าน ในวันที่เจ็ดของการอุปสมบท ซึ่งตั้งใจไว้ว่าจะบวชแค่นี้ อาการป่วยของมารดาของท่านทรุดหนัก หมอบอกให้เตรียมใจ พระอาจารย์อุเทนเล่าว่า ฉันไม่รู้จะทำยังไงห่มจีวรได้ก็กอดคอลูกศิษย์ ถือไฟฉายเดินไปที่ริมแม่น้ำซึ่งมีศาลาตั้งรูปเหมือนหลวงปู่รุ่งอยู่ ตั้งใจว่าจะไปหาท่านขอพรท่าน เดินไปก็ร้องไห้ไป พอไปถึงก็ร้องไห้ใหญ่บอกท่านว่าหลวงปู่ แม่ฉันจะเสียแล้วขอชีวิตแม่ฉันไว้ด้วยให้ฉันทำอะไรฉันก็ยอมหรือจะเอาอะไรจากฉันก็ได้ฉันจะบวชต่อให้อีกก็ได้หรือหลวงปู่จะเอาชีวิตฉันไปแทนเลยก็ได้ แต่ขอให้แม่ฟื้นก่อน ขอให้แม่อยู่ต่อได้อีกสักสามปี ฉันจะบวชให้ครบสามพรรษา ขอไปก็ร้องไห้ไปจุดธูปไปก็ร้องไห้ไป ในที่สุดปาฏิหาริย์ก็เกิดตามคำอธิษฐานแม่ของท่านฟื้นขึ้นมาและมีอาการดีขึ้นตามลำดับ อยู่ต่อไปได้อีกสามปีจึงเสียชีวิตและนี่ก็เป็นหนึ่งปาฏิหาริย์ที่เกิดจากคำขอพรของพระอาจารย์อุเทนสิริสาโรซึ่งขอพรจากหน้ารูปปั้นหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือเรื่องนี้จะเป็นจริงมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลแต่สำหรับพระอาจารย์อุเทนสิริสาโรแล้ว ท่านเชื่อสนิทใจเลยว่าเป็นอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบืออย่างสุดใจ จะว่าไปแล้วลุ่มน้ำแม่กลองนั้นมีพระเกจิอาจารย์ระดับประเทศมากมายนับไม่ถ้วน แต่พระเกจิอาจารย์ที่จัดอยู่ในแถวหน้านั้น คงไม่มีใครไม่รู้จักหลวงพ่อรุ่งแห่งวัดท่ากระบือเพราะท่านเป็นเกจิอาจารย์ที่มีคุณอันวิเศษมากมายแม้กระทั่งรูปหล่อลอยองค์ของท่านที่อยู่ณวัดท่ากระบือถึงขนาดมีคนตกน้ำตายแล้วหาศพไม่เจอแค่จุดธูปบนบานรูปหล่อของท่านไม่นานก็พบศพโผล่ขึ้นมาแถวหน้าวัดท่ากระบือเป็นที่น่าอัศจรรย์กันเลยทีเดียว หลวงพ่อรุ่ง ถือกำเนิดเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบหก ที่บ้านหลังวัดน้อยนพคุณอำเภอดุสิตจังหวัดกรุงเทพมหานคร เป็นบุตรของนายพ่วง นางกิม พ่วงประพันธ์ ได้รับการศึกษาขั้นต้นที่วัดน้อยนพคุณ โดยมีหลวงพ่อทับวัดน้อยนพคุณเป็นผู้สอน ร่ำเรียนอยู่จนอายุครบบวช จึงได้เข้ารับการอุปสมบทณพัทธสีมาวัดน้อยนพคุณ โดยมีหลวงพ่อทับเป็นพระอุปัชฌาย์ ภายหลังจากการบวชได้ไม่นาน หลวงพ่อรุ่ง ขณะที่จำพรรษาอยู่นั้น ก็ได้รับการชี้แนะจากหลวงพ่อทับว่า วิชาคาถาอาคมอักขระเลขยันต์ต่างๆ จะศักดิ์สิทธิ์ได้ก็ต่อเมื่อ มีสมาธิจิตที่แข็งกล้า และการจะทำสมาธิจิต ให้กล้าแข็งได้ ก็ต่อเมื่อมีการฝึกสมาธิจิตวิปัสสนากรรมฐานได้แข็งกล้า แต่ไม่ทันที่จะได้ร่ำเรียนอะไร หลวงพ่อร่วมซึ่งเป็นศิษย์ของหลวงพ่อทับ ได้สร้างสำนักสงฆ์ท่ากระบือขึ้น แต่ขาดผู้ช่วยจึงได้มากราบขอให้หลวงพ่อทับไปช่วย หลวงพ่อทับได้ขอแรงให้ท่านไปช่วยงาน พระอาจารย์ร่วมเป็นศิษย์ของหลวงพ่อทับอีกองค์ ตอนนั้นหลวงพ่อร่วมได้กำลังสร้างสำนักสงฆ์ท่ากระบืออยู่ ไม่มีพระเลขาที่จะคอยช่วยงาน ต่อมาพระอาจารย์ร่วมสิ้นบุญในผ้าเหลืองได้มากราบลา หลวงพ่อทับลาสิกขาบทที่วัดน้อยนพคุณ หลวงพ่อทับจึงถามพระภิกษุรุ่งว่าสนใจจะรับหน้าที่เป็นเจ้าสำนักสงฆ์ต่อไปหรือไม่ และหลวงพ่อทับก็ได้บอกว่า หลวงพ่อรุ่งเห็นว่าท่านก็เริ่มคุ้นเคยกับชาวบ้านแถวนั้นแล้ว ความเป็นอยู่ก็ไม่อัตคัดขัดสนอันใด จึงได้รับปากหลวงพ่อทับ สารงานสร้างสำนักสงฆ์ท่ากระบือ ต่อจากหลวงพ่อร่วม ท่านใช้เวลาไม่กี่ปี ก็สามารถสร้างสำนักสงฆ์ท่ากระบือจนแล้วเสร็จ ต่อมาขอพระราชทานวิสุงคามสีมา มีนามเป็นทางการว่าวัดท่ากระบือ แต่ไม่ทันไรหลวงพ่อทับก็มรณภาพลง ก่อนที่หลวงพ่อรุ่งจะได้ไปฝากตัวเป็นศิษย์เพื่อเรียนคาถาอาคม คงไว้แต่คำสั่งสอนก่อนที่ท่านจะสร้างวัดท่ากระบือ ว่ารากฐานของการเรียนศัพท์วิชาคาถาอาคมนั้น การที่จะให้มันเข้มขลัง ต้องมาจากการเจริญสมาธิวิปัสสนากรรมฐานให้ดีเลิศเสียก่อน เมื่อเป็นเช่นนั้น หลวงพ่อรุ่งได้ทราบข่าวมาว่า หลวงพ่อเกิดวัดสุนทรประสิทธิ์เป็นผู้เชี่ยวชาญในวิปัสสนาธุระ ท่านจึงได้เดินทางไปฝากตัวเป็นศิษย์เพื่อร่ำเรียนกับหลวงพ่อเกิดด้วยความมานะอุตสาหะของหลวงพ่อรุ่งแล้ว จึงร่ำเรียนได้อย่างคล่องแคล่ว จนเป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจของหลวงพ่อเกิด ให้ท่านเป็นครูสอนกรรมฐานต่อจากท่าน หลวงพ่อรุ่งได้อยู่สอนที่วัดกำแพง จนมีลูกศิษย์ลูกหาที่ไว้วางใจให้ท่านสอนแทน ท่านจึงได้เดินทางไปฝากตัวเป็นศิษย์หลวงพ่อหลำ วัดอ่างทอง พระอาจารย์ท่านนี้เก่งในเรื่องคงกระพันชาตรีเป็นยอดเมตตามหานิยมเต็มเปี่ยม ต่อจากนั้นก็ไปร่ำเรียนกับหลวงพ่อเส้งวัดหงส์อรุณรัศมี ท่านนี้มีดีทางด้านมหาอุด ขณะที่ร่ำเรียนอยู่ที่สำนักนี้ก็ได้มีฆราวาสท่านหนึ่งมาจอดพักเรืออยู่หน้าวัดได้บอกกับชาวบ้านที่เดินผ่านไปผ่านมาว่าใครอยากจะเจอมหาอุดตัวจริงให้ไปเอาแผ่นโลหะมาจะลงอุดให้โดยมีชาวบ้านในแถวนั้นนำแผ่นโลหะไปให้ฆราวาสคนนั้นลงแล้วนำไปยิง ปรากฏว่า ยิงไม่ออกตามที่ฆราวาสคนนั้นได้กล่าวไว้เรื่องรู้ถึงหัวหลวงพ่อเส้งจึงได้หวานให้ชาวบ้านไปตามฆราวาสคนนั้นให้มาพบแล้วจึงขอเรียนวิชามหาอุด โดยหลวงพ่อรุ่งก็ได้เรียนไปพร้อมกัน นับเป็นการเจอที่ประหลาด หลังจากนั้นก็ไม่มีใครได้พบเจอฆราวาสท่านนั้นอีกเลย หลวงพ่อรุ่งท่านเป็นพระที่ชอบเดินธุดงค์ท่านมักจะออกเดินธุดงค์ในทุกๆปี และมักจะออกธุดงค์เพียงรูปเดียวนับว่าท่านเชื่อมั่นในกรรมฐานของท่านมากๆว่าไม่เป็นสองรองใครส่วนใหญ่ท่านจะธุดงค์ไปทางภาคเหนือ ผ่านไปทางสุโขทัย ตาก ลำปาง เชียงใหม่ เลยไปถึงพม่าและกลับมาในเส้นทางเดิมระหว่างทางก็ได้แวะเยี่ยมและขอร่ำเรียนวิชากับพระอาจารย์ปลั่งฆราวาสขมังเวทซึ่งเป็นเกลอกับโยมพ่อของหลวงพ่อรุ่งเองระหว่างทางได้แวะปักกฎแถววัดของหลวงพ่อเชยวัดท่าควายจังหวัดสิงห์บุรีและได้ข่าวว่าท่านนี้เก่งในเรื่องพระปิดตาและวิชาคาถาถอนคุณไสยจึงได้ขอฝากตัวเป็นศิษย์ เมื่อร่ำเรียนจนเสร็จสิ้นแล้วหลวงพ่อเชยยังได้ให้พระปิดตามาด้วยหลวงพ่อรุ่งได้นำออกแจกจ่ายจนมีบางคนเข้าใจผิดว่าเป็นพระของหลวงพ่อรุ่งสร้างขึ้น หลวงพ่อรุ่งท่านเป็นพระที่มีญาณวิเศษนานับประการจนลูกศิษย์ลูกหาได้สัมผัสถึงความศักดิ์สิทธิ์กันอย่างมากมายจึงเป็นที่กล่าวขานถึงกันอย่างมาก ในแถววัดท่ากระบือและใกล้เคียงจนอยู่มาวันหนึ่งช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย หลวงพ่อรุ่งได้เอ่ยปากกับลูกศิษย์ว่าอยากได้อะไรก็ขอนะเพราะฉันจะเสียในปีนี้แล้วและได้พูดคำนี้บ่อยขึ้นบ่อยขึ้นจนในที่สุดวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อย หลวงพ่อรุ่งก็ได้มรณภาพลงด้วยโรคชราในขณะที่ท่านอายุได้ แปดสิบห้า ปี หกสิบห้า พรรษา ซึ่งเป็นจริงตามที่ท่านได้ปรารภไว้อย่างไม่ผิดเพี้ยนแม้แต่อย่างใด นับเป็นการสูญเสียคณาจารย์ที่มีคุณอันวิเศษไปอีกท่านหนึ่ง